สวัสดีครับพี่น้องที่รักยิ่งในองค์พระเยซูคริสต์ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่รายการพลังแห่งพระวจนะ พี่น้องที่รักยิ่งพระวจนะของพระเจ้ามีความสำคัญเป็นอย่างมากต่อชีวิตการเป็นคริสเตียน พระวจนะของพระเจ้าเป็นคำสัญญาพระวจนะของพระเจ้าเป็นความหวัง พระวจนะคือพระสัญญาที่จะให้ชีวิตแก่เราทั้งหลาย วันนี้หัวข้อที่ผมอยากจะมีการได้แบ่งปันกับพี่น้องมีชื่อเรื่องว่าพระเจ้าเลือกเราไม่ใช่เราเลือกพระเจ้า พี่น้องทางบ้านครับพระเจ้าเลือกเราไม่ใช่เราเลือกพระเจ้าอยู่ในพระธรรมยอห์นบทที่15ข้อที่16ยอห์นบทที่15ข้อที่16กล่าวเอาไว้ดังนี้ว่าท่านทั้งหลายไม่ได้เลือกเราแต่เราได้เลือกท่านทั้งหลาย และได้แต่งตั้งท่านทั้งหลายไว้ให้ท่านไปเกิดผล และเพื่อให้ผลของท่านคงอยู่ เพื่อว่าเมื่อท่านทูลขอสิ่งใดจากพระบิดาในนามของเราพระองค์จะได้ประทานสิ่งนั้นให้แก่ท่าน พระวจนะตอนนี้พระเยซูพูดกับสาวกบอกว่าพวกเขาไม่ได้เลือกพระองค์แต่พระองค์ต่างหากที่ทรงเลือกพวกเขาเช่นเดียวกันวันนี้ชีวิตของเราทั้งหลายที่เป็นผู้เชื่อถูกเลือกโดยพระเยซูคริสต์ถูกแยกออกจากโลกนี้พระเจ้าทรงเลือกเรามาเพื่ออะไรครับพระองค์ทรงเลือกเรามาเพื่อการเกิดผลพระวจนะบอกว่าท่านทั้งหลายไม่ได้เลือกเราแต่เราก็คือพระเยซูเลือกท่านทั้งหลายและได้แต่งตั้งท่านทั้งหลายไว้ให้ท่านไปเกิดผล พระเจ้าไม่เพียงแค่เลือกเรามาแต่พระองค์ยังทรงตั้งเราไว้ในบทบาทต่างๆในคริสตจักรที่เป็นอาณาจักรของพระเจ้าและพระองค์ส่งเราออกไปเพื่อการเกิดผลดังนั้นไม่ว่าเราจะทำสิ่งใดก็ตามเราสามารถที่จะทูลขอการสนับสนุนจากพระเจ้าเพราะว่าพระเจ้าทรงเลือกเราในยอห์นบทที่15ข้อที่19ยอห์นบทที่15ข้อที่19ถ้าท่านทั้งหลายเป็นของโลกโลกก็จะรักท่านซึ่งเป็นของโลก แต่เพราะท่านไม่ใช่ของโลก เพราะเราได้เลือกท่านออกจากโลกเหตุฉะนั้นโลกจึงเกลียดชังท่าน พี่น้องครับพระเยซูบอกอย่างชัดเจนว่าพระองค์ได้ทรงเลือกเราออกจากโลกถ้าเราเป็นของโลกโลกก็จะรักเรา แต่เพราะเราไม่ใช่ของโลกโลกจึงเกลียดชังเรา พี่น้องครับพระเยซูเป็นผู้ทรงเลือกเราและแยกเราออกมาจากโลกนี้เพื่อเราทั้งหลายจะเป็นของพระองค์ดำเนินติดตามพระองค์สำแดงชีวิตที่บริสุทธิ์เหมือนอย่างพระองค์พี่น้องครับถ้าเราเป็นของโลกโลกก็จะรักเรา แต่เพราะเราไม่ใช่ของโลกโลกจึงเกลียดชังเราและพระเยซูบอกว่าบุคคลผู้ใดก็ตามที่เดินติดตามพระเยซูที่ถูกข่มเหงเพราะความชอบธรรมชีวิตของเขาก็จะเป็นสุขด้วยในเอเฟซัสบทที่1ข้อที่4ในเอเฟซัสบทที่1ข้อที่4ในพระเยซูคริสต์นั้น พระองค์ได้ทรงเลือกเราไว้ตั้งแต่ก่อนที่จะทรงเริ่มสร้างโลก เพื่อเราจะบริสุทธิ์และปราศจากตำหนิในสายพระเนตรของพระองค์ พี่น้องครับ พระเจ้าทรงเลือกเราผ่านทางพระเยซูคริสต์เลือกตอนไหน เลือกตอนอายุ 20 30 40 หรือ 60 ปีไม่ใช่เลือกตั้งแต่ก่อนที่จะสร้างโลกนี้ นี่คือสิทธิพิเศษของการที่เราได้มารู้จักพระเจ้าถูกเลือกจากพระเจ้าไม่ใช่พระเจ้าเพิ่งมาเลือกเราวันนี้แต่พระเจ้าเลือกเราตั้งแต่ก่อนสร้างโลก เลือกมาเพื่ออะไรครับเพื่อเราจะบริสุทธิ์ ปราศจากตำหนิในสายพระเนตรของพระเจ้าเลือกเราออกจากโลกนี้เพื่อจะสำแดงพระเจ้าแก่โลกนี้เพื่อคนจะเห็นพระเจ้าพี่น้องครับเป็นสิทธิพิเศษมากพระเจ้าเลือกเราตั้งแต่ก่อนสร้างโลกใบนี้ นี่คือสิทธิพิเศษเราเป็นชนชาติที่พระองค์ทรงเลือกเอาไว้ เราเป็นของพระเจ้าเราเป็นคนของพระองค์พระองค์จะดูแลผู้ที่พระองค์ทรงเลือก ในมัทธิวบทที่24ข้อ29ถึง31มัทธิวบทที่24 29ถึง31พูดถึงคำพยากรณ์ที่พระเยซูจะเสด็จกลับมารับผู้ที่พระองค์ทรงเลือก แต่พอสิ้นความทุกข์ลำบากแห่งวันเหล่านั้นแล้วดวงอาทิตย์จะมืดไปและดวงจันทร์จะไม่ส่องแสงดวงดาวทั้งปวงจะตกจากฟ้าและบรรดาสิ่งที่มีอำนาจในท้องฟ้าจะสะเทือนสะท้าน เมื่อนั้นนิมิตแห่งบุตรมนุษย์จะปรากฏขึ้นในท้องฟ้า มนุษย์ทุกชาติทั่วโลกจะตีอกร้องไห้แล้วจะเห็นบุตรมนุษย์เสด็จมาบนเมฆในท้องฟ้าทรงฤทธานุภาพและพระสิริเป็นอันมากข้อที่31พระองค์ทรงใช้เหล่าทูตสวรรค์ของพระองค์มาด้วยเสียงแตรอันดังยิ่งนัก ให้รวบรวมคนทั้งปวงที่พระองค์ทรงเลือกสรรไว้แล้วทั้งสี่ทิศนั้นตั้งแต่ที่สุดฟ้าข้างนี้จนฟ้าข้างโน้นพี่น้องครับในฐานะเราเป็นผู้ที่พระเยซูเลือกแล้วในพระเยซูคริสต์จะมีวันหนึ่งที่พระเยซูจะเสด็จมา นิมิตของพระองค์จะปรากฏในท้องฟ้าจะมีทูตสวรรค์เป่าแตรเสียงดังทั่วทั้งโลก ผู้ที่ถูกเลือกจะถูกรวบรวมไว้ให้ไปเป็นของพระองค์เราจะพบกับพระเยซูบนฟ้าอากาศพี่น้องครับถ้าท่านเป็นคนที่ถูกเลือกพระเจ้าจะไม่ทิ้งท่านไว้ในโลกนี้พระองค์จะรับท่านขึ้นไปพบกับพระองค์ในฟ้าอากาศท้ายสุดนี้ขอพระเจ้าเสริมกำลังเรี่ยวแรงให้กับพี่น้องในการที่จะเดินติดตามพระเจ้าพี่น้องที่รักยิ่งพระเยซูเลือกเราไม่ใช่เราเลือกพระองค์ขอพระเจ้าอวยพรให้เรามีการอธิษฐานตอบสนองพระวจนะพระเจ้า พระบิดาในสวรรค์เราขอบคุณพระองค์สำหรับถ้อยคำของพระเจ้าที่มีอำนาจที่เปิดเผยสำแดงให้เราเข้าใจว่าพระเจ้าเลือกเราไม่ใช่เราเลือกพระองค์อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนพระเจ้าอวยพรครับ